นี่นะคะ
ไม่กระซัดอยู่ใส่
อันนี้ก็ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณไปยัง Fc นะคะ Fc พี่พัฒนะคะที่ส่งคะแนนมาให้นะคะ ซื้อ ซื้อต้นสับปะรดนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นรถที่สองนะคะ ก็จะ ก็จะขาดเหลือแล้วก็ แบ่งกันกับทีมงานนะคะ ทีมงานช่วยแชร์กันออกให้เต็มรถนะคะ ก็ตรงนี้จะเอาไปลงให้ควานรักก็จะเอาลงให้สีดอขุนเงินก่อนนะคะ แล้วที่เหลือก็ จะไปลงที่บ้านทลาดนะคะ ให้กับ ให้ควานอ้วนนะคะ เป็นคนจัดการแบ่ง แบ่งทีมงานนะคะ ที่ช่วยกันแชร์เนาะ ช่วยกัน แชร์ช่วยกันเฉลี่ยอาหารค่าสับปะรดกันนะคะ ลงเองเลยค่ะ ควานอ้วนมาเม้นแรกเลยค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ควานอ้วน ตอนนี้ควานรักกำลังลงอยู่นะคะ เตรียมทีมงานรอเลยค่ะ พายภูผาบอกว่าทีมงานรอแล้วครับ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปนะคะ เดี๋ยวไปอีกไม่นานค่ะ ลงคนเดียวเลยค่ะ ควานอ้วนขอบพระคุณมากมากนะครับ Fc ทุกท่าน ขอบพระคุณ Fc นะคะที่ ช่วยเหลือ อาหารน้องช้างของทีมงานพวกเรานะคะ ควานรักก็ลงมาแล้วนะคะ ก็จะมีสับปะรดที่ยังเหลืออยู่ที่เราซื้อตอนนั้นยังไม่หมดนะคะ
ร้อนครับผม
อืมค่ะควานรัก
สวัสดีครับ วันแจ็คครับ
นี่ค่ะ ควานแจ็คจาก
สวัสดีครับ
ช่องพายทองแท้เนาะ
สามวันแล้วครับไม่ได้นอนบ้าน
ครับสามวันแล้วครับไม่ได้เข้าไปบ้านนะครับผม สามวันแล้ว เพราะว่าวิ่งสับปะรด
อ๋อวิ่งสับปะรดอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ครับ สับปะรดอย่างเดียวไป บ้านดาน แล้วก็ไป เชียงคาน
อืม
วันหญิง ต้องบอก Fc ด้วยว่าเราจะแบ่งกันเท่าไหร่ กี่เชือก
เราจะแบ่งกันฝั่งนู้นเท่าไหร่คะควานอ้วนสิบเชือกใช่ไหม
สิบเชือกไหม สิบเชือกนะครับที่เก็บมา ตอนอยู่ข้างบนทำไมเหมือนเยอะครับลงมาข้างล่างทำไมเหมือนน้อยจัง
อ๋อ
ไปขึ้นอีกไปลงอีกวะเนาะ
<laughs>
ลงขึ้นลงเลย
สิบเชือกนะคะ
อืม
ควานอ้วนขอบคุณควานรักด้วยครับ
เดี๋ยวลงอีกครับพอ
ก็ มี
บอกคนอ้วนหน่อย พอลงมาดูแล้วมันนิดเดียวเองครับ
เออ
อ๋อค่ะ ปกติสิบสิบเชือกนี้จะได้เยอะไหม ถ้าแบ่งกันเยอะ
เยอะเลยเนาะ เยอะเลย
เหลืออีกสิบเชือกค่ะบนรถ
เชือกน่าจะได้อยู่คนละสี่ห้าร้อยต้น
อ๋อ ควานแจ็คว่าสิบเชือกก็ประมาณสี่ห้าร้อยต้นค่ะ
อืม
แล้วตรงนี้ที่ควานรักลงถึงสี่ห้าร้อยต้นไหม
ไม่ถึง
ยังไม่ถึงค่ะ ควานแจ็คบอกว่าต้องลงอีกค่ะ ถ้าว่าข้างบนสิบเชือก นี่นะคะ
ไม่ได้แบ่งเยอะครับแบ่งแค่สิบเอ็ดเชือกเอง
แบ่งสิบเอ็ดเชือกก็จะมีควานรักแล้วก็ทางฝั่งทราชอีกสิบเชือกรวมเป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ดเชือกนะคะ พี่อันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่อัน
ฝากขอบคุณพี่พัฒน์ด้วยนะครับ
ก็ฝากขอบพระคุณไปทางพี่พัดด้วยนะคะ ใจดีช่วยสับปะรดนะคะ มาทั้งหมดหนึ่งหมื่นห้าพันคะแนนนะคะ เป็นสองเที่ยวเนาะได้สองเที่ยวพอดีค่ะ เที่ยวที่สองก็ทีมงานช้างช่วยช่วยกันออกเพิ่มเติมนะคะ ก็จะได้อีกเต็มคันรถพอดีค่ะพญาเหยี่ยวสวัสดีครับ ดีต่อใจลำละลำจักบาทครับลำแบบไหนต้นเหรอคะ
รถ
รถ
ลำละ ลำละบ่
เขาถามว่าลำละกี่บาทก็เลยงงเขาเรียกลำนี่
ลำละหมื่นสอง
ลำละหมื่นสอง
ลำ ลำเขาก็เรียกคันรถแล้วเนาะพันแจ็คเนาะ
อืมครับผม
อ๋อลำเขาเรียกเป็นคันรถใช่ไหมคะ
ลำนี่เรียกว่าคันรถไหม
มีดึงออกจากที่อยู่
ครับ
ดึงไง
อืมดึงดึงอืม ดึงออกมันก็ใส่ไม่ได้มัน ได้อยู่ถึงมือก็สั่นเพราะเราไม่ได้เดิน
ตรงนี้จะสั่งได้นะครับสับปะรดกำลังสวยนะครับช่วงนี้
ควานแจ็คบอกว่า ควานช้างท่านใดสนใจสั่งได้นะคะ
ครับ
หรือ Fc สั่งไปให้กับทีมงานช้างได้เลยนะคะ ติดต่อควานแจ็ค ช่อง
ที่ที่ว่าจะช่วยช้างครึ่งรถก็ได้นะครับ
ค่ะ อ๋อช่วยครึ่งรถก็ได้มีแบบครึ่งรถเหมือนกันนะคะ
ครับเราเราแบบครึ่งรถก็ได้นะครับ เราก็จัดส่งได้นะครับ
ครึ่งรถนี้เท่าไหร่คะ
เพราะว่าที่เหลือ ครึ่งรถก็หกพันครับผม
ครึ่งรถหกพันนะคะเผื่อ Fc อยากช่วยเหลือช้างครึ่งรถหกพันติดต่อควานแจ็คได้เลยนะคะ
ครับ เพราะว่าที่เหลือเราก็จะเอาไปให้ช้างตัวเองครับ
อืมที่เหลือก็แบ่งให้ช้างเพราะว่าควานแจ็ค ดูช้างหลายเชือกค่ะเลี้ยงช้างหลายเชือก
ครับ
ควานอ้วนบอกสิบครับก็รวมนี่ก็เป็นสิบเอ็ดค่ะ พี่ตันซันสวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็กำลังลงสับปะรดอยู่นะคะ ให้น้องขุนค่ะ ช่วงนี้หญ้าก็จะขาดแคลนหน่อยต้องสั่งสับปะรดค่ะ แม่ก้อมขอให้ทุกเชือกได้กินอิ่มนอนหลับนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
อยากลอยหวานมันคือบ่ แต่ส่วนมากให้อันนี้มันบ่ค่อยเอาดอกอ่ะนั่น
ลงแล้วค่ะ ลงมาเลย
เด็กสร้างเขาตกมันแล้วแมันบ่
มันตกมันเขาผูกไว้ที่นั่น
ส่วนน้องขุนนะคะ Khunngein อยู่ฝั่งโน้นนะคะ เดี๋ยวจะพาแม่ Fc ไปดูน้องขุนบ้าง นู่นค่ะ ยืนอยู่ไกลๆนู่นค่ะ เด็กชาย Khunngein คุณพ่อให้ไปอยู่ตรงนั้นเพราะว่าตรงนั้นจะมีหญ้านะคะ มีหญ้าให้เขาได้กินบ้างนะคะ ถ้าอยู่มาอยู่หลังนี้ก็จะได้กินแต่สับปะรดเนาะ ยืนโยกค่ะ บางทีก็ลงไปเล่นในสระนะคะ ตรงนั้นเป็นสระนะคะ แต่ว่าไม่มีน้ำนะคะ พี่อันควานอ้วนอย่าลืมส่งที่อยู่ให้ด้วยนะคะ ภูผาจะได้กินมะม่วงตอนนี้ Khunngein กินก่อนแล้วนะคะ ควานอ้วนอย่าลืมส่งที่อยู่ให้พี่อันด้วยนะคะ ครับผม อ๋อควานอ้วนรับรู้แล้วค่ะ ตอนนี้ตรงนี้ก็เป็นดินที่เราถมเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่พอดีรถยังเสียอยู่เนาะ เดี๋ยวก็ค่อยค่อยถมกันต่อไปนะคะ
ดูบ่ การผมเนี่ยสูงทำต่างๆท่วมสร้าง เห็นเขาวานเขาแล้วก็ตั้งให้แต่เขา
น้องคุณล่ะคะ น้องคุณเห็นข้างๆเขาไถหวานนะคะ พี่อันงวดหน้าจัดภูผาจับบอลเปิดสำนักแข่ง
อะไรนะ
Khunngein เลย งวดก่อนให้ตรงๆหกห้าเลยค่ะ
ทำไม
เป็นไงควาญรัก พายภูฟ้า
พอแล้วครับ
พอแล้วค่ะ
ลงมาก็คือ
ก็เตรียมเตรียมรอเลยนะคะ ทีมงานทางฝั่งทลาดนะคะ ครับผม
ไปลง
ก็ขอขอบคุณไปทาง Fc พี่พัฒน์นะคะ ที่ใจดีนะคะ ส่งคะแนนมาให้กับทีมงานช้างนะคะ ช่วยเหลือในเรื่องอาหารหญ้านะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณ Fc ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของพวกเรานะคะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมควานรัก
ครับ ไปเลยบอก โอเคครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะนี่นะคะ
สวัสดีครับ ครับ
ฝากเข้าไปกดติดตามช่องพายทองแท้ช้างบ้านทุ่งด้วยนะคะ ช่อง YouTube นะคะ หรือว่า Fc สนใจสั่งสับปะรดนะคะ แบบเต็มรถหมื่นสองครึ่งรถหกพันก็ได้ค่ะ เพราะว่าควาน
หามีงาน
ควานแจ็คมีมีช้างหลายเชือกนะคะ แบ่งครึ่งรถก็ก็ขายนะคะ
แต่แง่งามกับทุกวันดี
นี่ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้
ทุกวันผม
ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
มันเคยเอาตัวไหนมัน